ดอกเหลืองทองอุไร เหลืองอร่ามชูช่อพราวไสว เหลืองทองอุไร ชื่อนี้งามนักหนา ลมพัดพารารื่นชื่นอุรา เด็กๆจ๋าจำชื่อไว้ดอกไม้ของไทย เหลืองอร่ามชูช่อพราวไสว เหลืองทองอุไร ชื่อนี้งามนักหนา ลมพัดพารารื่นชื่นอุรา เด็กๆจ๋าจำชื่อไว้ดอกไม้ของไทย เด็กๆจ๋าจำชื่อไว้ดอกไม้ของไทย